ค่ะป้าอ้นเจอผักทะเลกินได้นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน เรามาต่อกันจากตอนที่แล้วนะคะ ทุกคนอยากรู้ไหมเอ่ยว่าป้าอ้นกับลุงเพียจะไปที่ไหนกันต่อ ถ้าอยากรู้ก็ตามป้าอ้นกับลุงเพียมาเลยจ้า ไปกันค่ะ ตอนนี้เราก็มาจอดรถตรงท่าเรือ นั่งเรือข้ามฟากไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แต่ว่านี่ป้าอ้นเห็นน้ำมันลด เดี๋ยวเราเดินไปดูว่ามี หอยนางรมหรือเปล่า เดี๋ยวรอรถอะสเก็ตปิล รอรถก่อน ค่ะปะจะไปดูว่ามีหอยนางรมหรือเปล่า อยู่ในช่วงน้ำลดค่ะ เห็นแต่หอย เห็นแต่หอยจุ๊บ ยังไม่เห็นหอยนางรมเลยค่ะ แสงแดดก็ยังไม่เป็นใจอีกแล้วนะคะ เจอแต่เปลือกหอยนางรมที่ตายแล้วนะคะ โอ้โห แดดมาแล้วค่ะ อุ้ยขอบคุณแสงแดด สรุปแล้วก็มีแต่เปลือกหอยนางรมระรานตาไปหมดเลยค่ะ ไอ้ที่เป็นๆก็เป็นหอยจุ๊บนะคะ ป้าอ้นคิดว่าแถวๆใกล้ๆตรงนี้ก็น่าจะมีหอยนางรมให้เก็บนะคะ แต่ป้าอ้นก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้ เอ๊ะ ใกล้ๆกับตรงนี้มันคือที่ใดค่ะ เดี๋ยวถ้ามีเวลาก็คงต้องเสาะหาเลยค่ะ แต่ป้าอ้นคิดว่าเวลาของป้าอ้นกับลุงคงไม่พอค่ะ ไม่มีหอยนางรมก็ไม่เป็นไรค่ะ ป้าอ้นเจอผักทะเลกินได้นะคะ รสชาติจะออก เค็มๆเหมือนเกลือเหมือนปลา เดี๋ยวป้าอ้นจะเอาไป มันออกมันแก่แล้วนะคะ มันเริ่มแดงๆแล้วป้าอ้นขอเก็บแต่อันอ่อนๆนะคะ นี่จ้า โอ้ย มาเที่ยวหรือมาหาเก็บผักอีกแล้วนะป้าอ้น มันเริ่มแก่แล้วมันเริ่มเหนียวแล้วค่ะ เอ้ย พอละ มาค่ะทุกคนมาทานข้าวเที่ยงกับป้าอ้นลุงเพียนะคะ ป้าอ้นขอขอบคุณทุกคนสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณทุกแรงใจทุกกำลังใจทุกทุกท่านที่มาเยี่ยมป้าอ้นนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อนใหม่เพิ่งมายังไงก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ป้าอ้นด้วยนะคะ แล้วคลิปหน้าป้าอ้นจะพาทุกคนไปเที่ยวบนเกาะเล็กๆค่ะ ไปชมความสวยงามบนเกาะเล็กๆของเดนมาร์กนะคะ แล้ววันนี้ป้าอ้นขอตัวลาไปก่อนค่ะ เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ